พาเทพา เทพา เท
เทพาก็เหมือนเทพเหมือนเทวดาครับ อ่ะคำต่อไป
มออีม
คีรับ
มอโอโมหอหอมี มีโมโห
อืม
มีโมโห
คำต่อไป
โมโหดีไหมครับ
โมโหเป็นสิ่งไม่ดีครับอย่าโมโหนะ
ครับแม่ก็ด้วยอย่าโมโห
ครับผม ต่อไปแม่บอกให้เอามือชี้เห็นไหมแม่เดี๋ยวจะหาไม่เจอว่าอ่านถึงไหนนะ
อาหารจะอยู่ครับนี่
เยี่ยมเยี่ยมอ่านเลยครับ
เพราะอำทำต่ออาตาต่อโอโตทำตาโต
คำต่อไปครับคนเก่ง
สออีสีดออาดา สีดาอะ
อ่านคำต่อไปเลยครับ
มออามานออีนีมานี ปอไอไฟดาอูดูพอแอแพ รอเอาเรา ไป ดู แพ เรา ไปดูแพเรา
เก่งมากครับ
ไปดูแพ ไปดูแพที่ป่าเรา
<laughs> ครับคำต่อไปคนเก่ง
บรรทัดต่อไปครับ
ครับ
ต่อ ขอโอโข
คอควายอ่ะคนเก่งคอโอ
นะ โค
เนาะ
น นออานาโคนา
โคนาโคเนี่ย เป็นคำเรียกของอีกคำหนึ่งของคำที่เราเรียกว่าวัวนะลูกนะโค
คล้ายๆวัว
คำต่อไปครับคนเก่ง
คำต่อไป ฮ่าฮ่าอาเจอ
เก่งครับ
ชอโอโช ซอโอโซซออีเซมออามาโซเซมา เซโซเซมา
ครับผม
โซเซมาหาแม
อ่า
่
ครับ ต่อไปครับ
ดา ดาอูดูปออูปูกอเอเกลอเอเลดู ดู ดูเป ดู ปูอู เก เรดูปูเกเร
ดูปูเกเรเก่งมาก
ดูปู ดูปูเกเรใส่อาร์ต
อืมคำต่อไปบรรทัดสุดท้ายแล้วเยี่ยมมาก อ่านเลยได้ไหม
จออำจำปออีปีจออำจำปออาปาจำปีจำปา
<laughs> อื มต่อไปครับ
เอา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 มออำ เอามา เอามา
เอามาทำอะไรครับ
เอามา เอามาหาแม่
<laughs> <laughs> คำสุดท้ายยังอ่านไม่จบเลย อ่านแค่เอามา
เอาเอาเอามออามาทอทออำทำดออายาดออีดี เอาทำยาดี
เอามา
เอามาทำ ยาด
เก่งี มากครับ ตบมือให้ตัวเองหน่อยคนเก่ง
ต่อไปก็เอาใส่กระเป๋า